เรื่องระหว่างคุณและเขาจบลงแล้วจริงๆหรอ จะมีภาคต่อไหมนะอ่ะมาจ้าสวัสดีนะคะทุกๆคนนะยินดีต้อนรับทุกๆคนเข้าสู่คลิปแบบ random กับแม่หมอกันอีกเช่นเคยนะจ๊ะวันนี้เราก็จะมาลองเปิดพลังงานของพวกคุณกันนะคะว่า คุณและเขาเนี่ยนะเรื่องราวระหว่างคุณและเขาเนี่ยนะคะจบลงแล้วจริงๆหรอจะมีภาคต่อไหมเรามาดูกันเลย ให้คุณนะคะนึกถึงหน้าใครคนนั้นนะที่อยู่ในใจคุณตอนนี้นะคะส่งพลังงานมาให้แม่หมอมาให้ไพ่นะแม่หมอขอ5ใบเหมือนเดิมค่ะ มาเราจะมาดูกันเลย คุณได้ The Tower แน่นอนนะคะ ในบางคนทะเลาะกันแบบรุนแรงบางคนก็จบกันแบบกระทันหันบางคนก็หาเงียบกันไปเฉยๆเลยก็มีนะคะมี The Death แน่นอนจบแล้วจริงๆนะคะอ่ะแต่ไพ่ใต้สำรับนะคะเป็นอัศวินถือถ้วยว้าวอ่ะมาดูกันเลย เรื่องระหว่างคุณและเขานี่นะคะจบลงแล้วจริงๆหรอจะมีภาคต่อไหมคือเอาดีๆไหมคะเอาจริงๆนะ คุณและเขาเหมือนจะตัดกันไม่ขาดนะเหมือนจะตัดกันไม่ขาดจริงๆนะคะเหมือนจะจบแต่ว่าก็เหมือนไม่จบอ่ะโอเคสถานการณ์ในตอนนี้เนี่ยนะคะมันเป็นสถานการณ์ของ อารมณ์ชั่ววูบแม่หมอมันเป็นอารมณ์ชั่ววูบมากกว่าบางคนนี่คือแบบว่าทะเลาะกันแบบแรงนะอ่ะแรงอ่ะโอเคจบแยกคือก็คือแยกทันทีเลยอ่ะคือแยกทันทีตัดจบทันทีเลยอะไรแบบเนี้ย ด้วยความโมโหไงด้วยความโมโหด้วยความที่แบบปรี๊ดแตกอะไรเงี้ยใดๆก็ตามแต่อารมณ์ชั่ววูบบางคนอ่ะบางคนก็แบบอยู่ๆหายไปแบบกระทันหันเลยหายไปแบบไม่มีปี่มีขลุ่ยอะไรเลย มีปัญหางอนอะไรกันนิดนึงอ่ะไปละเงียบไปละอะไรแบบนี้นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยสำหรับเคสนี้ค่ะแม่หมอมองว่าการที่พวกคุณเงียบหรือหายไปมันอาจจะเป็นเพราะอารมณ์ชั่ววูบอะไรแบบนี้มากกว่า เหมือนจะจบนะเหมือนจะจบสถานการณ์ตอนนี้นะหรือในช่วงนี้มันเหมือนจะจบนะแต่จริงๆอะค่ะมันอาจจะยังไม่จบ มันมีคนคิดหนักคืออาจจะเป็นทั้งคู่เลยอาจจะเป็นทั้งตัวคุณและตัวเขาเลยอะไรเงี้ยพอห่างมาแล้วพอจบมาแล้วอาจจะมีอาการคิดถึง ยังคงคิดถึงยังคงมีความเสน่หาต่อกันลืมกันไม่ลงอะไรแบบนี้ก็เป็นได้แล้วก็ไพ่ใต้สำรับนะคะก็เป็นอัศวินถือถ้วยมีความเป็นไปได้นะคะที่คุณและเขาอาจจะมีการได้ติดต่อกลับมาอีกครั้งหนึ่งอาจจะเป็นตัวเขาก็ได้ที่เป็นฝ่ายเนี่ยทักมาหาคุณเองนะคะมาขอโทษมาขอโอกาสอีกสักครั้งหนึ่งนะอะไรอย่างเงี้ย สำหรับความสัมพันธ์อันนี้นะ แม่หมอพวกคุณสามารถปรับจูนเข้าหากันได้ค่ะสามารถปรับความเข้าใจกันได้สามารถมีโอกาสที่จะวนเวียนกลับมาใหม่เกิดการเปลี่ยนแปลงวนเวียน กลับกันเข้ามาในชีวิตได้อีกครั้งหนึ่งนะคะ เพราะฉะนั้นสำหรับความสัมพันธ์ของพวกคุณนะคะ จบลงแล้วจริงๆหรอก็ต้องขอบอกเลยนะคะ ว่ามีโอกาสว่ายังนะคะ อาจจะยังไม่จบจริง ๆ มีโอกาสได้เริ่มต้นใหม่นะคะ มีโอกาสได้มีการกลับมาขอโทษขอโอกาสกันอีกครั้งหนึ่งมาปรับความเข้าใจกันอีกครั้งหนึ่งนั่นเองค่ะการที่เงียบไปตอนนี้มันอาจจะด้วยอารมณ์ชั่ววูบนะคะ อาจจะเป็นอะไรสักอย่างนึงทำให้ไม่เข้าใจกันอะไรเงี้ยมันก็เลยเหมือนแบบ อ่ะห่างๆกันไปดูเหมือนจะจบแต่ไม่จบอะไรอย่างนี้นะคะ ก็เลยต้องขอสรุปเลยนะคะว่าเรื่องราวระหว่างคุณและเขานะคะ ยังไม่จบนะคะ มีโอกาสที่จะมีภาคต่อนั่นเองจ้าโอเคนะคะและนี่นะคะก็คือเรื่องราวของคุณนะคะสำหรับหัวข้อนี้นะคะ ชาว Random นี้อ่ะมาจะมาต่อกันที่ด้ายแดงน้ำเต้านำโชคตอนนี้นะคะ ของก็ได้หมดเรียบร้อยหมดเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ต้อง ก็แม่หมอไม่คิดนะว่าทุกคนจะให้ความสนใจอะไรแบบนี้นะถ้าแม่หมอเอาชุดใหม่มาแล้วกันนะถ้าเอาชุดใหม่รับมาใหม่อะไรอย่างนี้นะคะ เดี๋ยวยังไงก็จะมาประชาสัมพันธ์มาแจ้งมาบอกกล่าวใดๆก็ตามแต่ให้แก่ทุกๆคนนะคะ ได้ทราบได้รับรู้กันแล้วกัน แล้วก็ ถ้าใครอยากได้อีกอะไรยังไง ก็แบบรอฟังข่าวรอฟัง ว่าแม่หมอจะเอามาเมื่อไหร่อะไรยังไงนะคะ ก็เดี๋ยวจะมาแจ้งให้ทราบกันอีกทีนะจ๊ะยังไงก็ต้องขอขอบคุณมากๆเลยค่ะที่ทุกคนสนใจเนอะอะไรแบบนี้นะคะอ่ะโอเคสำหรับวันนี้นะคะ ก็เท่านี้แหละแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าหัวข้อหน้านะคะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ